สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง งวดที่แล้วได้โชคครึ่งแสน ขอพรพญาปูแบกทรัพย์เขย่าเซียมซีได้เลขเด็ด แห่ขอพรวัดดังเมืองสุพรรณบุรี ลอดท้องพญาปูแบกทรัพย์ เสริมความเป็นสิริมงคลเผยเขย่าเซียมซีได้เลขเด็ด หลังจากที่งวดที่แล้วถูกเต็มๆได้เงินครึ่งแสนฮะ วันที่ 29 มิถุนายน 65 ฮะ ที่วัดพุทธมงคล หรือวัดหนองปลืออำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณ ประชาชนต่างเดินทางมากราบไหว้สักการะรูปปั้นพญาปูแบกทรัพย์ขนาดใหญ่ 8x8 ซึ่งประดิษฐานภายในวัดพุทธมงคล โดยเมื่อเข้ามาที่ซุ้มประตูวัด จะพบรังผึ้งหลวงขนาดใหญ่เกาะที่ซุ้มประตู และมุมซุ้มประตูจะมีพญาปูเรียกทรัพย์ ที่อยู่หน้าซุ้มประตูวัดทั้งสององค์ องค์ซ้ายมือว่าทวี และองค์ขวามือชื่อว่าสถาพร จากนั้นจึงเข้าไปไหว้ขอพรพญาปูแบกทรัพย์ โดยมีชาวบ้านมาไหว้ขอพร จากนั้นจึงเดินลอดท้องปู3รอบ เพิ่มความเป็นสิริมงคล เสริมโชคลาภเสริมดวงชะตา ซึ่งผู้ที่มาไหว้จะเดินใช้ธนบัตรที่มีมากวักเรียกทรัพย์ หรือบางคนมีสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะใช้กวักเพื่อเรียกโชคลาภขณะเดินลอดใต้ท้องพญาปูด้วย นายวิสิทธิ์เขย่าเซียมซีขอเลขเด็ดได้เลข 119 กล่าวว่างวดที่ผ่านมาเดินทางมาขอโชคได้เลข 92 จึงนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหาเลข 92 ได้จำนวน 18 ใบ ปรากฏว่าออก 92 ได้โชคไปรวมทั้งสิ้นกว่า 50,000 ครับ หลังถูกหวยได้นำปลาทูน้ำแดงและดอกไม้สีแดงสดมาถวายไปก่อนหน้าแล้ว นอกจากนี้ชาวบ้านยังมีความมหัศจรรย์เมื่อในบ่อน้ำที่ศาลาซึ่งกำลังสร้างให้หลวงปู่นิ่ม หรือพระครูสุนันทโชติ โชติธัมโม เจ้าอาวาสวัดเกจิชื่อดังอายุ 96 ปี ของจังหวัดสุพรรณบุรีไว้ต้อนรับแขก ปรากฏว่ามีลูกปูเข้ามาอาศัยอยู่ในบ่อนับ 100 ตัว ซึ่งสร้างความมหัศจรรย์ให้ชาวบ้านครับ เพราะหลังจากที่วัดได้สร้างพญาปูเรียกทรัพย์ และพญาปูแบกทรัพย์ไว้ในวัด มักจะมีปูขึ้นมาเดินขึ้นไปมาในวัดอย่างน่าอัศจรรย์ จนวันนี้มาพบในบ่ออีกนับ 100 ตัว ซึ่งชาวบ้านไม่มีใครกล้าทำร้ายปูในวัด เนื่องจากเชื่อว่าเป็นลูกพญาปู เป็นปูเจ้าที่มาอยู่อาศัยให้โชคลาภแก่ชาวบ้าน ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ